ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆที่ปลูกพริกปลูกมะเขือนะคะ พืชผักที่ออกลูกออกผลนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แรกๆเราเริ่มเก็บผลผลิตไปได้สบายๆนะคะ อยู่ต่อมานะคะ เรา ให้ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลเข้าไปเรื่อยๆ เก็บผลผลิตเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่ง ต้นเขาจะเริ่มโทรมแล้วก็จะเริ่มชะงักการออกลูกออกผลนะคะ วันนี้อิ๋วจะมีเคล็ดลับเทคนิคพิเศษนิดนึงนะคะ ที่ไม่เคยบอกกับใครมาก่อนนะคะเรียก เป็นเทคนิคที่สวนใหญ่ๆเขาทำกันนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเอามาบอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้อิ๋วจะมาบอกเพื่อนๆมาติดตามชมกันนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เริ่มแรกเราเห็น ต้นพริกต้นมะเขือเรานะคะ ที่เก็บผลผลิตไปดีๆอยู่แล้วเนี่ยเริ่มจะมีใบซีดใบเหลือง แล้วก็ ดอกผลเริ่มจะชะงักนะคะ เริ่มจะไม่มีต่อเนื่องนะคะ เราต้องรีบจัดการโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ปลูกใส่กระถางนะคะ ต้องดูแลได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เทคนิคที่บอกเพื่อนๆอยู่ตลอดในช่วงการออกลูกออกผลนี่คือให้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกเป็นหลักเพื่อเป็นการบำรุงดินอะไรของเราด้วยปกตินะคะ แล้วก็เสริมเคมี 15 15 15 ทุก 1 สัปดาห์นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะปุ๋ยสีชมพูตัวนี้คือปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะคะ กิโลละ 30 บาทในช่วงนี้นะคะ สูตรที่บอกประจำก็คือ ใส่โรยตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ปุ๋ยคอกตามนะคะ สลับกัน พร้อมกันเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลงดินเพื่อนๆก็เอาปุ๋ยสูตร15เนี่ยค่ะโรยรอบโคนต้นก่อน แล้วก็เอาปุ๋ยคอก มูลอะไรก็ได้นะคะ กลบ อีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็รดน้ำทำอย่างนี้ทุกสัปดาห์เพื่อนๆจะมีพริกมีมะเขือออกลูกออกผลให้เพื่อนๆกินตลอดนะคะ แต่สูตรที่จะให้ในวันนี้ก็คือ สำหรับคนเมืองที่หาปุ๋ยคอกได้ลำบากนะคะ เราไม่มีคอกวัวคอกควายหรือหาซื้อลำบากนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้เคมีนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยอย่างอิ๋วเนี่ยก็มีน้อยนะคะ มีอยู่เหมือนกันแต่มีน้อยนะคะ เวลาที่เรามีน้อย เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆ ต้นพริกเราโทรมนะคะอิ๋วมีวิธีการนะคะ จะบอกเพื่อนๆจำไว้นิดนึงนะคะ หาเคมีนะคะ เพื่อนๆที่หาง่ายๆนะคะ คือตัวนี้ ยูเรียนะคะ 4600 นะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ไม่รู้จักก็ไปบอกเขาว่าซื้อปุ๋ยยูเรียนะคะเขาจะจัดให้เป็นสีขาวล้วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ 15 15 3 ตัวนะคะ อันนี้ถ้าเป็นบ้านนอกเขาจะเรียกปุ๋ยหมากนะคะ ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งคือ 16 16 16 นะคะ อันนั้นตัวนั้นจะแพงกว่านิดนึงนะคะ อันนี้จะถูกกว่าค่ะ แต่ก็ต่างกันไม่มากนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยบางคนมือใหม่ บางคนเขายูเรียเนี่ยมันจะแรงเกินไปนะคะ บางคนเขาก็จะมาใช้ตัวนี้ อันนี้ก็ใช้บำรุงทั้งระยะเริ่มต้นระยะออกดอกออกผลได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพริกเริ่มออกดอกอย่างนี้อิ๋วแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ถ้ามีมูลถ้ามีขี้ไก่ก็จะยิ่งดีนะคะ ใส่รวมๆกัน แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกในกระถางต้องระวังนิดนึงนะคะ นับเม็ดได้ให้นับเม็ดนะคะ แล้วคอยสังเกตพืชของเรานะคะ ว่าเขาตอบสนองดีไหมนะคะ ถ้ามีดอกร่วง ดอกร่วงติดดอกน้อยอะไรประมาณนี้ก็เพิ่มปุ๋ยตัวนี้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาต้องการเยอะในช่วงการออกดอกออกผลนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ปุ๋ยคอกมากเกินไปหรือยูเรียมากเกินไป ดอกเขาจะร่วงนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องการงามอย่างเดียวไม่ออกดอกออกผลนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องการดูแลพืชเบื้องต้นนะคะ แต่ในวันนี้จะมาเสนอสูตรที่แบบว่าในกรณีที่เขาโทรมแล้วเนาะชะงักการออกดอกออกผลนะคะ กรณีที่เราไม่มีปุ๋ยคอกเหมือนที่อิ๋วแนะนำในสูตรตอนแรกนะคะ ใช้ยูเรียกับตัวนี้อย่างละ1ส่วนเท่าๆกันผสมกันนะคะ เพื่อนๆนี่เดี๋ยวทำให้ดูแล้วนะคะ เทลงในถุงใหญ่เนี่ยค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าผสมให้เข้าๆกันนะคะ ใช้ทีเดียวเลยนะคะ เวลาใช้ก็หยิบใช้ค่ะ วิธีนี้เลย ประมาณนี้ อันนี้ถุง 8 นิ้วนะคะ ประมาณนี้พอ อย่าเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ละลาย ลดน้ำให้ อย่าเยอะไปด้วยซ้ำเดี๋ยวอิ๋วดีดออกนะ ลดน้ำ การใส่ปุ๋ยเคมีลดน้ำให้ละลาย ให้หายวับไปกับตาทุกครั้งนะคะ อย่าให้คงค้างไว้นะคะ สำคัญมากๆในช่วงการให้น้ำครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆจะแค่ผิวๆน้ำให้ไม่ได้นะคะ ต้องลดให้ปุ๋ยละลายให้หายไปกับตานะคะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะมีพริกที่เก็บกินได้ต่อเนื่องต้นไม่โทรมนะคะ เอาไปลองใช้กันดูนะคะ อันนี้สูตรพิเศษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกก็ใช้สูตรเดิมนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกบวกกับปุ๋ยตัวนี้ 15 15 15 นะคะ เท่านี้ต้นก็จะไม่โทรมนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีปุ๋ยคอกนะคะ ค่อยเอาตัวนี้กับตัวนี้ผสมกัน แล้วก็ดูแลไปตามปกติให้สัปดาห์ละ1ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ รับรองได้ผลสูตรนี้อิ๋วทำแล้วก็เก็บทั้งเก็บกินเก็บขายได้อย่างต่อเนื่อง ไปลองดูนะคะ ไม่ยากเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คงจะมีประมาณแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ